อ่ะทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะครับคลาสสิคนุของเราเนี่ยพี่นุกับพี่เติ้ลเนี่ยอยู่กันสองคนตอนนี้เหงาเหลือเกินนะครับเราก็เลยเปิดรับน้องๆนะครับเข้ามาฝึกแล้วก็ทดลองงานมาช่วยเราเนี่ยทำคอนเทนต์สนุกๆนะครับวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับทีมงานของเราแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบนะครับต้องผ่านการทดสอบนะครับไปไปรู้จักกันเลยอ่ะคนแรก
สวัสดีครับ ชื่อบอสครับ จากจังหวัดอุตรดิตถ์
อ่ะคนที่สอง
สวัสดีค่ะ ชื่อทรายค่ะ
คนที่สาม
สวัสดีครับเก่งครับ
สวัสดีครับ ชื่อต้นครับกำแพงเพชรครับ
อ่าโอเคตอนนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยพี่นุนะครับในการทำงานพี่นุกับพี่เติ้ลเนี่ยก็จะได้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยออกมาได้เยอะๆนิดนึงนะครับเมื่อเมื่อมีคนทำงานเยอะแล้วแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ
สำหรับคนที่จะมาทดสอบน้องๆเนี่ยว่าจะได้ทำงานกับคลาสสิคนุหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวขอเรียกเขานิดนึงครับโค้ชเติ้ลโค้ชเติ้ลไปไหน
หืม
ให้มาดูเด็ก
อ่ามาใหม่เรา
ครับ
ชื่ออะไรเราอะ
ชื่อบอสครับ
หน้าตาไม่ผ่านนะเราเนี่ยหน้าตาไม่ผ่านนะเราเนี่ย
หน้าตาไม่ผ่านนะเราเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
เก่งครับ
มีไส้บ้างไหมเนี่ยเราชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ทรายค่ะ
อุ้ยต้องทราย
君の虜になってしまえばきっと。
ได้ได้พี่รับเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องทดสอบก่อน
ฮะ อุ้ยได้
มึงจะรับเลยเหรอ
คือแค่คำว่าผู้หญิงนำหน้าก็ผ่านแล้วคำว่าผู้หญิงนำหน้าก็ผ่านแล้วนะ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องไปคิดว่ากูคิดว่าน้องเขามีศักยภาพคนนี้รับ
ไม่แล้วคนแรกมึงไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
ไม่มันไม่ได้ว่ะคือแบบเอาไว้ก่อนนี่หนีตามผู้ชายไปปีหนึ่งหายไปเลยเงียบเลยนี่กลับมาเขาทิ้งเขาทิ้งใช่ไหมมันถึงกลับมาเนี่ย
ครับ รับเลยปะรับรับรับเลยปะ
ฝึกงานเลยนะเราอะ
ไม่ไม่รับเลยเหรอ
ไม่รับยังไม่รับยังไม่รับเดี๋ยวมึงหนีตามเขาไปอีกอ่ะโอเคครับก่อนที่จะผ่านการทดสอบหรือว่าจะมาเป็นทีมงานคลาสสิคนุเนี่ยนะครับทางเราไม่ใช่ทางเราทางกูเนี่ยนะครับทางพี่เติ้ลเนี่ยมีบททดสอบให้นิดนึงนะครับว่าจะผ่านการทดสอบของพี่เติ้ลหรือเปล่าเท่าที่พี่ดูรวมๆนะ ผ่านคนหนึ่ง น้องทรายน้องทรายผ่านนะครับน้องทรายน้องทรายผ่านนะครับแต่คนอื่นเดี๋ยวพี่พิจารณานิดนึงนะนะครับ
ไม่ได้ต้องทดสอบก่อน
เฮ้ย
มันต้องทดสอบก่อน
คือกูอะดูโง่เฮงคนเป็น
มันไม่ได้โง่เฮงมันต้องดูแบบ
นะ คือดูแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันต้องดูการทำงาน
ออร่าออร่าการทำงานเขาขนาดนี้
ไม่ได้ไม่ได้คุณมีอะไรมาทดสอบวันนี้
จากที่ดูดูเนี่ย ทุกคนเนี่ย ผอมเกินไป หุ่นดีเกินไป อยู่ยากคลาสสิคนุอ่ะ นี่ มันต้องแบบนี้ นี่ หุ่นมันต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นเดี๋ยวให้พี่นุมาอธิบายให้ฟัง
ครับก็อย่างที่โค้ชเติ้ลนะครับบอกไปว่าการที่จะมาเป็นทีมงานคลาสสิคนู้นเนี่ย
ครับ
จะมาหุ่นดีๆเนี่ยมันไม่ได้
ใช่
คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้คุณอ้วน
ไม่ได้อ้วนเขาเรียกล่ำไม่ได้อ้วนเขาเรียกล่ำ
ล่ำอ๋อ
ล่ำ
โอเคคุณทำไงก็ได้วันนี้ให้น้ำหนักของคุณอะเพิ่มมากที่สุดเอ้ย โดยที่พี่นุเนี่ยจะมีเงินให้ทุกคนเนี่ยคนละหนึ่งร้อยบาท กับเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วทำให้น้ำหนักของพวกคุณอะเพิ่มขึ้นได้มากที่สุด
ว้าว
อันนี้มันจะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบเพราะเราจะชั่งน้ำหนักทุกคนก่อนเลย จะเล่นไหม
เอาเล่นนี่กินฟรีป่ะ
กินฟรีคนร้อย
เอากินฟรีเล่นดิครับ
เอาเล่นกินฟรีเล่นนะ
เล่น
นั้นเรามาเริ่มน้ำหนักจากพี่เติ้ลก่อนเลย พี่เติ้ลก่อนเล่นหนัก
ตอนแรกกูแปด
แปดสิบแปดจุดหนึ่ง
ไม่ไม่ตอนแรกกูแปดสิบแปด
นะก็แปดสิบแปดไง
ได้ขอช่างใหม่ได้ไหม
ทำไม
มันไม่อาจจะไม่ตรงเนี่ย
เรื่องมากเนาะ
อีกคอยที่คอยที่คอยที่
อ่ะ แปดสิบแปดจุดหนึ่งสองครั้งเป็นเอกฉันท์ครับ
เนี่ย
ทำไมวะ
ตะกี้มันจุดจุดห้าจุดหนึ่งห้านะลบไปห้า
อ่ะโอเคนะคนต่อไปบอส
ครับ
บอสนะครับก่อนเล่นนะครับ บอสหกสิบเก้าจุดหกศูนย์ โอเค
โอ้
อ่ะบอส
จำของตัวเองไว้ด้วยนะ
คนต่อไปเก่ง
จุดมีผลนะครับ
ห้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ อ่ะมา ตาย สามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราหนักเท่าไหร่นะ
แปดสิบแปด
สามเท่าของ
สองสอง
สองเหรออ่ะคนต่อไป พี่ต้น นะครับคนต่อไปพี่ต้น พี่ต้นหนักเท่าไหร่เดี๋ยว หกสิบเอ็ดจุดแปดห้า เดี๋ยวเราจะได้งบประมาณคนละหนึ่งร้อยบาท
ไม่ใช่ประมาณคนละร้อย
งบประมาณ
งบประมาณอ๋อ
ได้งบอ่า
งบประมาณ
ได้งบคนละหนึ่งร้อยบาทนี่นะครับหนึ่งร้อยบาท
เอาละครับ
หนึ่งร้อยบาทอ่าพี่เติ้ลหนึ่งร้อยบาท
ครับขอบคุณครับ
คืออันนี้เราจะเป็นการเก็บคะแนนนะมันจะมีหลายคลิปเป็นซีรีส์ใครที่ทำน้ำหนักตัวได้มากที่สุดพร้อมที่จะอ้วนไปกับคลาสสิคนุอวบ
ใช่ อวบอวบ
อวบอะไรนะล่ำ
ล่ำล่ำ
ใครที่ทำน้ำหนักตัวได้มากที่สุดพร้อมที่จะล่ำไปกับคลาสสิคนุจะได้คะแนนสูงสุดคนที่รองลงมาก็สมมุติคนนี้ได้
มีสี่มีห้าคะแนนสี่คะแนน
ห้าคะแนน สี่คะแนนสามคะแนนและสองคะแนนอะไรประมาณนี้นะ
อ่า ตามลำดับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับพี่เติ้ลจะลงแข่งขันด้วยนะครับเพราะว่าพี่เติ้ลเนี่ยไม่อยากให้เสียงบร้อยหนึ่งไป
ครับ
<laughs> ฟรีๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับซื้อ
พี่เติ้ลได้ตังค์ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เอ้ยหรือยังวะ
ได้แล้วมั้ง
<laughs> ก็เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าตอนซื้อเนี่ยก่อนกินเดี๋ยวขอมาดูนิดนึงว่าใครจะกินอะไรเงี้ยไป
อืม
A few moments later.
โอเคตอนนี้นะครับทุกคนก็ ไปซื้อของมาเรียบร้อยนะครับที่คิดว่าจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าของใครมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มที่บอสก่อนแล้วครับของบอสไปซื้ออะไรมาบ้างกี่บาท
ของบอสซื้อไป เก้าสิบเก้าบาทจุดห้าสิบครับ
ครับมีอะไรบ้างครับ
สตางค์มีมาม่าครับสามห่อห่อละสิบห้าบาทเป็นห่อใหญ่แล้วก็
อ่า โอเค
มีข้าวปั้นญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีนมครับเพื่อเพิ่มความหนักท้องให้นิดนึงนะ
อ่า อันนี้เราคิดตัวดีแล้วใช่ไหม
ใช่คิดมาดีแล้วครับ
อ่าโอเคต่อไปเก่ง
ของเก่งมีนมครับอันนี้ยี่สิบห้าบาทแล้วก็มีข้าวปั้น มีขนมปังอย่างนี้มีมาม่าแล้วก็มีขนมทั้งหมดรวมเก้าสิบสามบาทครับ
เก้าสิบสามบาท
ใช่ครับ
มีตังทอนใช่ปะ
โอเค
มีตังทอนด้วยเจ็ดบาท
เหลือตังค์เจ็ดบาทนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่เหลือเลยใช่ไหมบอส
เหลือครับเหลือห้าสิบสตางค์ครับ
โอ้ใช้เงินคุ้ม อ่ะของน้องทราย
มีครัวซองแล้วก็มีไข่ออนเซนแล้วก็มีแซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะแล้วก็มี นม
อ่าเฮ้ยมีนมทุกคนเลยนะสามคนที่ไปด้วยกันนะ
ทั้งหมด
มวลมันหนักเลยพี่
ทั้งหมด
ไปคุย
ผมว่า
เป็น
กันมาอ่าทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดบาทค่ะแล้วก็นี่คือตังทอน
ทำไมเราไม่ซื้อมาให้หมด โห อ่าต่อไปต้นนี่คนนี้มีประสบการณ์
น้ำ น้ำดื่มเลยครับ
น้ำ
ราคาเท่าไหร่นะสิบสี่บาท
อ่า
อันนี้สิบห้าบาท เป็นคอลลาเจนผสมน้ำเพราะถ้าเกิดเรากินเฉยๆอ่ะมันกินน้อย ถ้าผสมไปปุ๊บกินหมดเลย
อ่า
แล้วก็ขนมปัง สิบห้าบาท
ขนมปังโอเค
อันนี้หกบาท แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจสามสิบห้าบาท
โอเค โอเค
ใส่ครับสิบห้าบาท
ไก่ มีน่องไก่อีกหนึ่งน่องนะครับ
ตังทอนหนึ่งบาทครับ
เหลือตั้งหนึ่งบาทโอ้ใช้เงินคุ้มครับหนึ่งบาทได้หาซื้ออะไรไม่ได้แล้วอ่ะสุดท้ายพี่ใหญ่ของเราครับพี่เติ้ลนะครับ
ร้อยหนึ่งพอดี
ร้อยหนึ่งพอดีโอ้โหโอ้โหนี่ครับ
นี่ครับ
ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวนะฮะ
ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวชุดนี้หกสิบ
อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ยัง
<laughs> ชุดนี้หกสิบบาทนะครับ
เดี๋ยวไปอืดในท้องอีก
ข้าวเหนียวครึ่งโลนะ
ห้าบาทนะน่ะ
ห้าบาทนะนะ
ข้าวเหนียวห้าบาทด้วยน่ะ
โอ้โห
หรือว่าไอ้ต้นไปคุยยังไงลูกค้าเอ้ยพ่อค้าถูกใจให้เพิ่มอีกก็ไม่รู้นะ
อ๋อนี่เป็นร้านไก่ทอดหาดใหญ่ที่คุณไปรีวิ่วใช่ไหม
ใช ใช่ใช่ร้านเดิม
นี่นะครับโอ้โหแล้วไก่เต็มเลยแล้วก็มีของประจำคุณเลย
น้ำดำ
น้ำดำนะครับ
ครับ
แล้วก็ขนมปังอีกสองอัน
อันละสิบบาท
โอ้โหอันนี้แบบที่กินทุกวันประจำเลยนะเหมือนไม่ได้แข่งอ่ะ โอเคครับ
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
อ่ะตอนนี้นะครับที่จะให้ทุกคนเริ่มนะครับแต่ที่เห็นเห็นเลยว่าน่าจะจะบอกบอสไว้เลยว่าคือบอสใช้ได้แค่งบหนึ่งร้อยนะครับบอสไม่สามารถไปเพิ่มน้ำมาได้แล้วนะครับดังนั้น
ครับ
บอสซื้อมาม่ามาบอสต้องกินดิบอย่างต้นเนี่ยเขาซื้อ
ชอบ ได้
มีอีกอย่างนึงคือบอสใช้นมต้มได้ ใช้นมไปต้มได้นี่นะครับ ของเก่งก็มีใช่ไหม แล้วเราไม่ซื้อน้ำเปล่ามาคือเรามีงบกันแค่หนึ่งร้อยนะครับ
ช็อกโกแลต
จำได้ว่าช็อกโกแลต
โอเคแต่เก่งเหลือเจ็ดบาทไม่แน่ใจว่าซื้อน้ำได้หรือเปล่านะเออ
เออเจ็ดบาทไม่แน่ซื้อน้ำได้นะ
เหลือเจ็ดบาทอาจจะซื้อน้ำได้โอเคครับตอนนี้นะฮะ จะให้ทุกคนนะครับเริ่มกินแล้วนะครับ
เอายังอ่ะรอเนี่ยรอ
เอา <laughs> อ่ะโอเคครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูเวลาก่อน
รออยู่เนี่ย
หิวแล้ว
อ่าตอนนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีก็จะไปจบตอนเที่ยงวันพอดีโหเหมือนกินข้าวกลางวันอ่ะคนดูนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าเชียร์ใครนะครับ มี เอส เอ็ม เอส ให้โอนได้ไหม ยังยังยัง อ่าเชียร์ใครนะครับ อ่าสามสองหนึ่งเริ่มกินครับโอ้โห ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
ไอ้นี่ลำบากนะลำบาก
มีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงนะครับ
อันนี้ต้มได้ไหมพี่
ฮะ
ต้มได้ไหม
ต้มได้เดี๋ยวใช้นมนะ
ใช่ครับได้
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมไปต้มก่อน
เอาเลยครับโอเคไปต้มมานะครับเก่งไปต้องไปต้มเหมือนกันนะครับ ตอนนี้น้องทรายกินข้าวก่อนเลยนะครับ น้องทรายคิดว่าจะเพิ่มมากี่กี่กี่ขีดครับ <laughs> อ่ะ นี่นะครับต้นก็ต้มมาม่าก่อนเลย
ใช่
สองคนนี้เขาเก๋าประสบการณ์อยู่แล้ว <laughs> นี่เต้นเหมือนนั่งกินข้าวโอ้โหคนอื่นที่แบบตื่นเต้นนี่เราเหมือนแบบนั่งกินข้าวนะ
มันต้องเปิดปะ
ชิวๆ
คือคุณไม่ได้เก่งไม่ได้เหมือนการแข่งขันเลยอ่ะ
คือประสบการณ์มันสอนเรา
คือ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครจะทำน้ำหนักเพิ่มได้มากที่สุดนะครับ
อืม
อ่าตอนนี้หนุ่มบอสของเรานะครับอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดนะครับ เดี๋ยวนะฮะขอดูนิดนึงก็คือหนุ่มบอสต้มมันสามห่อเลยนะครับคุณมันจะเดือดหรือเปล่าเนี่ย
เดือดเดือดพี่เดี๋ยวก็เดือด
โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับอย่าลืมเรื่องของเวลาด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับ
เขารีบร้อนอะไรกันไม่เข้าใจ
ตอนนี้พี่เติ้ลนั่งชิลนะฮะกินข้าวเหนียวไปอุ้ย ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ
นี่เนี่ย
พี่ต้นตอนนี้พี่ต้นต้มถ้วยร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้วยร้อนนะครับเสียงเดือดแล้วนะครับ กินไปก่อนนะครับตอนนี้น้องสายโอ้โหกินหนักเลยนะครับ น้องสายกินโอ้โหไข่น่ากินมากไข่ออนเซน นี่นะอันนี้เป็นของที่กินประจำเลยปะ
ค่ะชอบกินนะคะ
เขาเน้นของชอบนะเนี่ย
โอ้พี่ต้นใส่คอลลาเจนด้วยนะครับของเพิ่มน้ำหนักมึงมีคอลลาเจนด้วยนะครับ
มาให้กินน้ำเพลินไง
อ่า พี่เติ้ลนั่งเหมือนกินข้าวตอนเช้านะครับ มาแล้วครับบอสมาแล้วนะครับมาม่าสามซองต้มกับนมนะครับ นี่นะ
ครับ
ไหวเหรอหมดป่ะ
ไหวครับหมดครับหมด
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะนี่ใช้นมนะครับ
ครับ
ส่วนเก่งนะครับพลาดไปเอาน้ำเปล่าต้มนะครับคือเก่งตัดสินใจที่จะไม่กิน
ใช่
ไม่งั้นจะฟาวนะครับก็คือทิ้งตรงนั้นไปเลย
ของที่เหลือ
ทิ้งไปเลย
ตอนนี้เวลาเหลืออีกประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ของน้องสายนี่ไปถึงไหนแล้วกินหมดนะฮะ
ยังค่ะเหลือพอ
ไอ้ต้น ขนมขนมหวานใส่หมวกกันหมดเลย
โอ้นี่ครับ
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ไปรวมในท้องไง
ถ้วยร้อนนะครับโอ้
Mix and Match
เนี่ย
โหถ้วยร้อนแล้วก็
เนี่ย มันจะไม่เพี้ยนแล้วมันก็กินได้ไง เนี่ย
นี่ฮะ
กินง่ายด้วยไม่ฝืดคอ
โอ้โหแต่น่ากินนะ น่ากินอยู่นะ นี่คุณคือคุณดูความเก๋าของพี่เติ้ล คือคุณกินข้าวเหนียวครึ่งโลจบเลยแต่ต้องไปดูกันว่าเทคนิคของบอสเนี่ยถ้าเส้นเนี่ยไปบวมในท้องเนี่ยน้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะเส้นเนี่ยจะไปดูดน้ำที่อยู่ในร่างกายเพิ่มอีกนี่เห็นไหม
ครับ
น้องอาจจะคิดเยอะนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ทุกคนกินให้เสร็จแล้วเรามาดูนะครับว่าใครจะเป็นคนที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมามากที่สุดครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะครับนี่นะครับบอสก็ ถือว่าเกือบหมดแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อือหือส่วนเก่งเนี่ยบอกอิ่มแล้วนะฮะ อิ่มแล้วแล้วหมดยังนมหมดยัง
นมหมดแล้ว
นมหมดแล้วเหลือขนมอีกแต่ว่าอิ่มแล้วนะครับของทรายนี่คือเหลือนมขวดเดียว
เหลือขนม
เหลืออีกครึ่งขวด
อ๋อครึ่งขวดอ๋อมันเป็นสีน้ำตาลนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่ากินหมดนะฮะ
นี่ต้องกินกระดูกไปด้วยไหม
ตอนนี้ ต้นนะฮะ
ร้อน
ร้อน ยังมีเวลายังไม่ต้องรีบนะยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบนะครับ
นี่กระดูกต้องกินไหม
กระดูกแล้วแต่คุณเนี่ย แล้วตอนนี้พี่เติ้ลเนี่ยถือว่าเหลือเยอะอยู่คนเดียวนะครับน้ำยังไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็ยังมีขนมปังอีกหนึ่งอันนะครับ
ครับ
นี่ครับซื้อมาเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะกินไม่ทันก็ได้นะครับไม่มีใครรู้นะครับส่วนบอสนี่คือกินหมดแล้วนะครับที่ซื้อมา ถือว่าทำได้ตามเป้าไหม
ทำได้ตามเป้าครับผม
โอเคครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้เนี่ยตัวเต็งนะบอสนะครับตัวเต็งนะครับ คือมาม่าสามซองนะฮะซองใหญ่ๆเลยนะครับ นะฮะ ส่วนต้นนี่ก็ทำหน้าตึงๆนะฮะ หน้าตึงๆนะฮะห้ามอ้วกนะฮะห้ามพุ่งนะฮะมีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างๆนะครับ
คือพวกกินหมดก่อนก่อนเวลาเนี่ยเราต้องคำนวณเวลาด้วย
นี่ครับประสบการณ์
เกมนี้สอนให้รู้ว่าการคำนวณเวลาที่ถูกต้องการ manage เวลาที่ถูกต้อง
อ่าที่พี่เติ้ลจะสื่อความหมายก็คือคุณกินหมดก่อนห้านาทีมันอาจจะย่อยนะครับแต่เขาเนี่ยวางโปรแกรมไว้แล้วว่ากินหมดปุ๊บเขาชั่งกิโลปั๊บเลยนี่นะฮะน้องๆต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับกับโค้ชเติ้ลนะฮะ แต่คะแนนของโค้ชเติ้ลเนี่ยคือจะไม่นับนะครับจะนับเฉพาะคะแนนของน้องๆนะครับซึ่งโค้ชเติ้ลเนี่ยให้เกียรตินะครับลดตัวลงมาเล่นด้วยนะครับนี่นะฮะ
ไม่นับไม่เอา คัดตัดคัดตัด
ตอนนี้นะครับก็ พี่ต้นเริ่มเลอนะฮะให้เกียรติคนนั่งข้างด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้สองคนนี้หมดไปแล้วนะครับเหลือตรงนี้นะครับแต่ก็เป็นเทคนิคของพี่เติ้ลนะครับพี่ต้นใกล้หมดแล้วนะครับ ทุกอย่างอื่นหมดแล้วใช่ไหมเหลือน้ำใช่ไหม
แป๊บเดียวตบท้ายแล้วก็ช่างเลย
อือหือ น้ำหูน้ำตาไหลและน้ำมูก น้ำมูกก็ไหลด้วยนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่พี่เติ้ลจะกินนะครับก็คือเอสนะครับ
น้ำดำน้ำดำ
อือหือ นิ่มนวลมาก เริ่มนับถอยหลังแล้วนะพี่เติ้ลนะครับตอนนี้นะครับเวลาเหลือแค่สามนาทีแล้วนะครับพี่เติ้ลครับพี่ต้นนั้นหมดไปแล้วนะครับเอ้าน้องตายนึกว่าหมดแล้วยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะ หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมอีกนิดนึง อ่าต้นหูตอนนี้นะครับสามคนนี่หูกระดกแข่งกันเลยนะครับ อือหือ น้อง
เปรี้ยวคอเลย
น้องทรายบอกว่ากูต้องมาเจออะไรแบบนี้ โอ้ยฮะ
ลมมันสวน
น้องทรายบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มาแล้วนะครับ ตอนนี้จะนับถอยหลังแล้วนะครับ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก
สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผมโอเคครับตอนนี้นะครับทุกคนต้องหยุดกินนะครับหยุดกินนะครับ
หยุดแล้วครับกินไม่ไหวแล้วด้วย
โอเคครับผมเป็นไงบ้างบอสครับรู้สึกยังไงครับตอนนี้กินคือ
ชื้นฮะ
ชื้นชื้นคืออะไร
ชื้นคือมันง่วงพี่
มันง่วงใช่ไหม
ใช่มันง่วงแล้ว
พอมันอิ่มใช่ไหม
มาม่าไปบานในท้องเลยพี่แล้วมันแบบเนี่ยมันก็นั่งซึมๆเนี่ย
อ๋อมาม่ามันบานอยู่ในท้อง
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้เก่งเป็นไงครับ
อิ่มครับ
อิ่มมากนะฮะ
อิ่มมาก
แล้วทรายเป็นไงครับ
ค่ะอิ่มแน่นท้องค่ะ
อิ่มเคยกินเยอะแบบนี้ไหม
อ่าเคย
อันนี้มันแค่ร้อยเดียวนะ เวลาเราไปซื้อของนี่เรา ซื้อกันทีกี่บาท
ก็หลักร้อยแต่ว่ากินหลายๆมื้อ
อ๋อกินหลายๆมื้อไม่ได้กินแบบทีเดียวอย่างนี้นะครับเป็นไงพี่ต้นเป็นไง
เข้าชาร์จละ
เข้าช้าแล้วนะครับอ่าพี่เติ้ลครับเป็นไงครับ
จุกครับ
จุก
จุกมันเลยอิ่มไหม
มันเลยอิ่ม
อิ่มมันประมาณนี้แต่นี่มันเลยมาหน่อยจุก
ปกติซื้อของกินร้อยหนึ่งไหม
อาจจะมากกว่านั้น
มากกว่านี้ด้วยนะครับ โอเคปาไปชั่งน้ำหนักกัน
แล้วทำไมคุณไม่กินให้หมดอ่ะเอ็ดอ่ะ
อ่ามาแล้วครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับใครอยากชั่งก่อนมา ใครอยากชั่งก่อน
อ่ะให้ให้
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงทรายตอนแรกเท่าไหร่นะ
สามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์
สามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ไม่ไหว
เป็นไรวะ
พี่ต้นไม่ไหว
จะโป่งเป็นไรวะ
แน่น โอ้ยเดี๋ยวเอามาดูทรายก่อนนะครับ มาดูครับน้องทรายนะครับ สี่สิบจุดศูนย์ห้านะครับโอ้โหขึ้นมาเท่าไหร่วะเนี่ย
ขึ้นมาหกสิบห้า หมายถึงหกสิบห้าเลยนะกรัมปะ
หกสิบห้าใช่
หกขีดเหรอ
กูก็ได้
คนต่อไปครับพี่เติ้ลนะครับ
กูเบาสุดเจอหนักสุดเลยนะ
เฮ้ยโอ้โหพี่เติ้ลเอาไว้ทีหลังดีกว่าคนต่อไปอ่ะบอสอ่ะบอส บอสนะฮะ
ตอนแรกเท่าไหร่
บอส
ตอนแรกหกสิบเก้าจุดหกศูนย์ฮะ
ชัวร์นะโอเคอ่ะมา
ชัวร์ครับชัวร์
มาดูนะครับบอสนะครับ
หกสิบเก้าหกศูนย์
หกสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ใช่ไหมทำให้บอสขึ้นมาเท่าไหร่นะ สามขีดเอ้าอย่างนี้น้อยกว่าซ้ายดิ
ใช่
โอ้ใช่ไหม
เฮ้ยใช่
เฮ้ย
เฮ้ยทฤษฎีผมมันผิดพลาดได้ไงวะเนี่ย
เอาตอนนี้ทรายโอ้ทำให้ทรายนี่คือนำนำอยู่นะครับ
เออ
ไม่รู้โอ้โหอาจจะเป็นเทคนิคเขานะครับโอ้ยไม่ไม่เชื่อตัวเองครับว่าตัวเอง
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อน้ำหนักเดิมเลยพี่
เท่าเดิม
เข้าเดิมนะครับแสดงว่า คือคุณเพิ่มมาแค่สามขีดนะครับ
สามขีด
ส่วนทรายนั้นเพิ่มมาหกขีดนะครับอ่าคนต่อไปครับ
อันนี้คนกินน้อยสุด
นี่นะครับอันนี้โดนตัดมาม่าออกนะมาดูตอนแรกจำได้ไหม
ห้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ครับ
อ่ะมาดูนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า
สามขีด
เพิ่มมาสามขีดสามขีดห้าสามขีดครึ่ง
สามขีดสามขีดครึ่ง
ก็ยังเยอะกว่าบอสนะเฮ้ย
กินอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคนะครับอันนี้พี่ต้นนะครับ เดี๋ยวนะตอนแรกเท่าไหร่นะ
หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์
หกสิบเอ็ด เขาเพิ่มมาเป็น หกสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์โอ้โห เพิ่มมาประมาณสองกิโลกว่าเลยวะ
โลกอะ
อ่ะ บวกลบไม่ทันนะฮะ พี่เติ้ลนะครับคือตอนนี้คะแนนคือของพี่ต้นเนี่ยนำนำเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่ง
หลังตรงไม่ได้นะ
นะครับส่วนน้องทรายเป็นที่สองนะครับแล้วเก่งสุดท้ายนะบอสเรานะ
ทิ้งห่างเลยบอสอะ
เราพลาดมากนะครับ ส่วนพี่เติ้ลนะครับโค้ชเติ้ลนะฮะกินให้เด็กๆมันดูอ่ามาดูนะครับ
ได้ จากแปดสิบแปดหนึ่งศูนย์
อ่ามาดูครับ แปดสิบเก้าจุดห้าถือว่าเพิ่มมากิโลกว่าๆนะครับ
โลกว่าโลกว่า
โอ้โหทำให้พี่ต้นนั้น เป็นผู้
เฮ้ยไม่มี
พี่ต้นชนะไปอยู่แล้วพี่ต้นชนะไปนะฮะโอเค โอเค ขึ้นเยอะมากนะ นี่นะฮะ
มันตึงหมดเลย
อ่านะครับเรียงตามผู้ชนะนะครับต้นนะครับทรายนะครับเก่งนะครับแล้วก็บอสนะครับตอนนี้นะครับบอสนะครับคะแนนลังท้ายเลยนะครับคุณอะนะฮะเดี๋ยวเราจะได้คะแนนจากท่านผู้ชมนะครับให้เม้นให้คอมเมนต์ชื่อมานะฮะว่าเชียร์ใครนะฮะชื่อโค้ชเติ้ลก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
โอเคโค้ชเติ้ลวิจารณ์น้องๆหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งขันในวันนี้
โคตรใส่ปะเนี่ย คือสามคนเนี้ยอาจจะมีประสบการณ์เอ้ยอาจจะไม่มีประสบการณ์เลย
อ่าครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยคนธรรมดาเขาไม่ซื้อแข่งอะไรมาเพิ่มน้ำหนักกันอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่จะมากเป็นลดแต่นี่มันมีมันเคยมี เคยมีเคยแข่งมาแล้วเคยแข่งมาแล้วมันมีประสบการณ์อยู่
เคยแข่งมาแล้ว ตอนแรกที่คุณเห็นของกินของสามคนนี้คิดว่าใครจะเพิ่มสุด
ของกินเหรอ
เออ
คิดว่าผู้หญิงเพิ่มสุดอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเขา
คุณคุณคุณลำเอียง คุณคุณคุณลำเอียงไปทางผู้หญิง
ไม่ตามหลักทฤษฎีของโครงสร้างของผู้หญิงแล้วเนี่ย
ทำไม
คือเขาน้ำหนักขึ้นเร็วเออน้ำหนักเขาจะขึ้นเร็ว
คุณศึกษาเรื่องผู้หญิงมาอย่างดี
ใช่ใช่คือเขากินแบบเนี่ยเขาน้ำหนักเขาขึ้นเลยแต่ผู้ชายไม่เท่าไหร่เพราะว่าผู้ชายมันมีการขยับหรือว่าโครงสร้างมันใหญ่กว่า
เออ ครับโอเคมีการศึกษานะครับตอนแรกพี่นุเห็นก็คิดว่าบอสเนี่ยน่าจะขึ้นเยอะที่สุดนะครับแต่กลายเป็นว่าบอสขึ้นน้อยสุดนะ อาจจะต้องไปทำการบ้านนะครับตรงนี้นะครับรอในเกมต่อไปนะครับทุกคน
เอางี้
ฮะ
มึงเคยเห็นคนกินมาม่าแล้วอ้วนไหม
ใช่ไหม
อ่า
เออ
เอาง่ายๆ
คุณพลาดนะครับครั้งนี้ เอาละครับทุกคนนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีเกมหน้าอีกนะครับให้น้องๆเนี่ยมาแข่งกันนะครับเพื่อทำคะแนนนะครับตอนนี้พี่ต้นจะไม่ไหวแล้วเอาไปก่อนเลยไปเลยครับชนะนะครับแต่ไม่ไหวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไป ไปทำการบ้านกันมานะเกมหน้าเดี๋ยวเจอ
ครับ <laughs> ได้พี่
เรานะเราคะแนนตามหลังนะ